ปลัดกระทรวงมหาดไทยเผยยอดประชาชนลงทะเบียนแก้หนี้นอกระบบแล้ว 37,579 รายค่ะ มูลหนี้กว่า 1,528 ล้านบาท นายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยยอดสรุปจำนวนประชาชนที่ลงทะเบียนแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบณวันที่ 2 ธันวาคม 2566 เวลา 16 นาฬิกาค่ะ มีผู้ลงทะเบียนรวมทั้งสิ้นจำนวน 37,579 ราย แบ่งเป็นการลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์ 36,338 ราย ลงทะเบียนณศูนย์อำนวยการแก้ไขหนี้นอกระบบ 1,241 รายค่ะ รวมจำนวนเจ้าหนี้ 19,061 ราย มูลหนี้อยู่ที่ 1,528.555 ล้านบาทค่ะ โดยมีพื้นที่และจังหวัด 5 ลำดับแรกก็คือ 1 กรุงเทพมหานคร มีผู้ลงทะเบียนจำนวน 2,496 รายค่ะ เจ้าหนี้ 1,493 ราย มูลหนี้ 131.889 ล้านบาท 2 จังหวัดสงขลาค่ะ มีผู้ลงทะเบียน 1,610 ราย เจ้าหนี้ 794 ราย มูลหนี้ 72.36 ล้านบาท 3 จังหวัดนครศรีธรรมราชมีผู้ลงทะเบียน 1,489 ราย เจ้าหนี้ 826 ราย มูลหนี้อยู่ที่ 49.75 ล้านบาท อันดับ 4 จังหวัดนครราชสีมานะคะ มีผู้ลงทะเบียน 1,441 ราย เจ้าหนี้ 638 ราย มูลหนี้ 61.87 ล้านบาท จังหวัดที่ 5 ค่ะ จังหวัดสมุทรปราการมีผู้ลงทะเบียน 965 ราย เจ้าหนี้ 485 ราย มูลหนี้อยู่ที่ 38.52 ล้านบาท โดยนายสุทธิพงศ์กล่าวนะคะว่าประชาชนที่เป็นหนี้มีความจำเป็นต้องใช้เงินเพื่อดำรงชีวิตประจำวัน แต่กลับมีผู้ไม่ประสงค์ดีใช้วิกฤตมาเป็นโอกาสขูดรีดข่มเหงประชาชน อันเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายอย่างร้ายแรง ทั้งนี้รัฐบาลภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี รวมถึงนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ ควบคู่กับการจัดระเบียบสังคมและปราบปรามผู้มีอิทธิพลให้ครอบคลุมประเด็นปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนเชิงรุก ด้วยการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วนค่ะขณะเดียวกันนะคะ ขอยืนยันกับประชาชนว่าข้อมูลที่ได้ลงทะเบียนจะถูกรักษาไว้เป็นความลับ และร่วมกันเฝ้าระวังสอดส่องบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่มีพฤติการเป็นผู้กระทำความผิด เพื่อดำเนินการตามกฎหมาย โดยขอความร่วมมือให้ประชาชนแจ้งข้อมูลที่เป็นจริง เพื่อแก้ไขปัญหาอย่างถูกต้องและเป็นธรรมอย่างตรงจุดต่อไปค่ะ อนุสรณ์มั่นใจนายกรัฐมนตรีไม่ยอมให้ค่าไฟขึ้นถึง 4.68 บาทต่อหน่วยแน่ยืนยันค่ะว่ารัฐบาลเร่งช่วยค่าครองชีพของประชาชน เพิ่มรายได้ ขณะไม่ทิ้งแก้รัฐธรรมนูญย้ำทำคู่กันได้ค่ะ นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยเปิดเผยกับสำนักข่าว INN นะคะถึงกรณีคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.
มีมติขึ้นค่าไฟฟ้าเป็น 4.68 บาทต่อหน่วย ซึ่งก็สวนทางกับนโยบายของรัฐบาลเพื่อช่วยเหลือลดค่าครองชีพของประชาชน จนนายกรัฐมนตรีต้องออกตัวยอมรับไม่ได้ค่ะว่าเรื่องดังกล่าวน่าจะต้องมาหาข้อสรุปร่วมกันอีกครั้ง เพราะเชื่อนะคะว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นคนจริงจังมุ่งมั่นแก้ปัญหาให้ประชาชน จะไม่ยอมให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนอย่างแน่นอนค่ะ ดังนั้นตัวเลขดังกล่าวจึงไม่น่าจะใช่ตัวเลขที่ถูกต้อง และประชาชนไม่ต้องกังวลค่ะ มั่นใจว่ารัฐบาลจะต้องมีทางออกที่จะไม่เพิ่มภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนแน่นอนนอกจากนี้นะคะนายอนุสรณ์กล่าวด้วยค่ะว่านโยบายเรือธงดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทแก้หนี้นอกระบบในระบบหรือขึ้นเงินเดือนข้าราชการขึ้นค่าแรงล้วนเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาปากท้องประชาชนทั้งสิ้นรัฐบาลจะเดินหน้าแบบเต็มกำลังเพื่อทำให้ทุกนโยบายประสบความสำเร็จเพื่อลดค่าครองชีพลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสให้กับประชาชนตามที่ได้หาเสียงเอาไว้พร้อมยืนยันแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างการเมืองการแก้ไขรัฐธรรมนูญกฎหมายนิรโทษกรรมการก้าวข้ามความขัดแย้งรัฐบาลก็ให้ความสำคัญค่ะและจะดำเนินการควบคู่กันไปกับการแก้ปัญหาปากท้องได้อย่างแน่นอนนิด้าโพลเผยผลสำรวจความคิดเห็นประชาชนเรื่องวุ่นๆของพรรคประชาธิปัตย์ภาค 2 พบส่วนใหญ่ไม่เคยเลือกพรรคประชาธิปัตย์มองพรรคมีแฟนคลับภาคใต้ที่มั่นคงชี้ควรปฏิรูปพรรคให้เหมาะกับการเมืองปัจจุบัน ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้านะคะเปิดเผยผลสำรวจของประชาชนเรื่องวุ่นๆของพรรคประชาธิปัตย์ภาค 2 ค่ะโดยสาเหตุที่ทำให้พรรคประชาธิปัตย์ยืนหยัดในการเมืองไทยได้จนถึงปัจจุบันนะคะพบว่าตัวอย่างร้อยละ 39.62 ระบุว่าพรรคประชาธิปัตย์มีแฟนคลับและฐานการเมืองที่มั่นคงเช่นฐานในภาคใต้รองลงมาร้อยละ 30.92 ระบุว่าผู้นำพรรคประชาธิปัตย์ที่ผ่านมาส่วนใหญ่มีศักยภาพในการนำพรรคร้อยละ 26.41 ระบุว่าพรรคประชาธิปัตย์มีความเป็นสถาบันทางการเมืองที่มั่นคงค่ะสำหรับสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์ควรทำเพื่อที่จะกลับมาเติบโตอีกครั้งนะคะพบว่าตัวอย่างร้อยละ 45.5 ระบุว่าปฏิรูปพรรคให้สอดคล้องกับการเมืองไทยในปัจจุบันค่ะรองลงมาร้อยละ 35.65 ระบุเลือกหัวหน้าพรรคที่มีศักยภาพร้อยละ 17.79 ระบุแสดงบทบาทการเป็นฝ่ายค้านที่มีศักยภาพร้อยละ 15.34 ระบุเชิญอดีตแกนนำพรรคที่ออกจากพรรคไปแล้วให้กลับเข้ามาช่วยฟื้นฟูพรรคเมื่อถามถึงบุคคลที่เหมาะสมจะเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนต่อไปนะคะพบว่าอันดับ1ร้อยละ 28.32 ระบุว่าไม่ทราบไม่ตอบไม่สนใจค่ะอันดับ2ร้อยละ 27.1 ระบุเป็นนางสาววัฒนยาบุญนาคหรือมาดามเดียอันดับ3ร้อยละ 20.46 ระบุเป็นนายเฉลิมชัยศรีอ่อนอันดับ4ร้อยละ 9.39 ระบุเป็นนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอันดับ5ร้อยละ 7.94 ระบุเป็นนายนราพัฒน์แก้วทองค่ะและท้ายที่สุดเมื่อถามถึงพรรคประชาธิปัตย์หลังการประชุมเพื่อเลือกหัวหน้าพรรควันที่ 9 ธันวาคมนี้นะคะพบว่าตัวอย่างร้อยละ 16.11 ระบุค่ะว่าพรรคประชาธิปัตย์จะมีความเป็นเอกภาพมากขึ้นรองลงมาร้อยละ 24.58 ระบุว่าพรรคประชาธิปัตย์จะอยู่กันต่อไปแบบบรรยากาศหมากคุก็คืออึดอัดอึมครึมค่ะร้อยละ 18.39 ระบุว่าพรรคประชาธิปัตย์จะแตกแยกโดยมีบางส่วนย้ายออกจากพรรคค่ะร้อยละ 15.27 ระบุที่ประชุมพรรคประชาธิปัตย์จะไม่สามารถเลือกหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคได้ นราธิวาสประสบอุทกภัยในอำเภอยี่งอ 201 คนบ้านเรือนเสียหาย 53 ครัวเรือนค่ะทางจังหวัดเข้าช่วยเหลือเบื้องต้นแล้วนายปรีชานวลน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสพร้อมหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.และนายกิตติพงษ์อัมพันธ์นายอำเภอยี่งอพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องออกตรวจเยี่ยมบ้านเรือนราษฎรผู้ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยบริเวณถนนรามโกมุตทางเข้าอำเภอยี่งอหมู่ 7 ตำบลละหารอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสโดยพื้นที่ดังกล่าวนะคะมีราษฎรผู้ได้รับผลกระทบจำนวน 201 คนค่ะบ้านเรือนเสียหาย 53 ครัวเรือนทั้งนี้ได้มีการสอบถามปัญหาพร้อมทั้งให้กำลังใจแจ้งเตือนข่าวสารและขอให้ทุกคนติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดจากผู้นำพื้นที่อำเภอยี่งอจากกรมอุตุนิยมวิทยาสถานีอุตุนิยมวิทยานราธิวาสหรือจากช่องทางต่างๆที่เป็นประโยชน์เพื่อจะได้มีความพร้อมรับสถานการณ์อุทกภัยที่กำลังเผชิญอยู่ในเวลานี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก INN Breaking News